อธิบดีกรมการปกครองสั่งด่วน ห้ามเจ้าหน้าที่รัฐกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำท้องถิ่นเก็บหรือครอบครองบัตรประชาชนเพื่อแสวงประโยชน์การเลือกตั้งฝ่าฝืนดำเนินคดีโดยเด็ดขาด วันนี้ 26 ธันวาคม 2568 นายนฤชา โฆษาศิวิไลซ์อธิบดีกรมการปกครองได้มีหนังสือด่วนที่สุดเรื่องมาตรการป้องปรามและเฝ้าระวังการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปใช้ในทางทุจริตการเลือกตั้งถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดและปลัดกรุงเทพมหานครเพื่อเน้นย้ำการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเลือกตั้งอย่างเคร่งครัดทั้งนี้สืบเนื่องจากมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. 2568 และสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดให้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปกรมการปกครองจึงให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการคุ้มครองความสุจริตเที่ยงธรรมและโปร่งใสของกระบวนการเลือกตั้งโดยเฉพาะการป้องกันพฤติการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปใช้ในทางมิชอบซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและบ่อนทำลายหลักประชาธิปไตยอย่างร้ายแรงอธิบดีกรมการปกครองระบุว่าบัตรประจำตัวประชาชนเป็นเอกสารราชการสำคัญใช้เป็นหลักฐานยืนยันตัวบุคคลในการใช้สิทธิและทำธุรกรรมตามกฎหมายการนำไปเก็บรวบรวมยึดถือหรือใช้แทนผู้อื่นไม่ว่ากรณีใดถือเป็นความผิดตามกฎหมายเพื่อเป็นการป้องปรามการทุจริตและสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนจึงสั่งการให้จังหวัดและกรุงเทพมหานครแจ้งให้อำเภอสำนักงานเขตเทศบาลและเมืองพัทยาดำเนินการดังนี้ 1. กำชับเจ้าหน้าที่ในสังกัดกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำท้องถิ่นห้ามเรียกเก็บรวบรวมยึดถือครอบครองหรือรับฝากบัตรประจำตัวประชาชนของผู้อื่นรวมถึงห้ามนำไปใช้สิทธิเลือกตั้งแทนหรือยินยอมให้ผู้อื่นนำบัตรของตนไปใช้พร้อมทั้งให้ตรวจตราเฝ้าระวังพฤติการดังกล่าวอย่างใกล้ชิดในพื้นที่รับผิดชอบ 2. หากพบพฤติการที่อาจเข้าข่ายทุจริตการเลือกตั้งให้รายงานผู้บังคับบัญชาทันทีและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด 3. ให้ประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายและสื่อทุกช่องทางเพื่อให้ประชาชนรับทราบถึงบทลงโทษตามพระราชบัญญัติประจำตัวประชาชนพ.ศ. 2526 และที่แก้ไขเพิ่มเติมและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. 2561 บทกำหนดโทษที่เกี่ยวข้องมาตรา 15 นำบัตรของผู้อื่นไปใช้แสดงตนเป็นเจ้าของบัตรโทษจำคุก 6 เดือน 5 ปีปรับ 11,000 บาทมาตรา 15 ทวิยึดหรือครอบครองบัตรของผู้อื่นโดยมิชอบโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทมาตรา 16 ยินยอมให้ผู้อื่นนำบัตรของตนไปใช้ในทางทุจริตโทษจำคุก 3 เดือน 3 ปีหรือปรับ 5,060,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับพ.ร.ป. ว่าด้วยการเลือกตั้งส.ส.พ.ศ. 2561 มาตรา 94 ห้ามใช้บัตรประจำตัวประชาชนหรือหลักฐานของผู้อื่นเพื่อออกเสียงลงคะแนนมาตรา 158 ฝ่าฝืนมีโทษจำคุก10 ปีหรือปรับ 22,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง 20 ปีอธิบดีกรมการปกครองย้ำว่าจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดกับผู้ฝ่าฝืนเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของสิทธิเลือกตั้งและความเชื่อมั่นของประชาชนต่อระบอบประชาธิปไตยสร้างความเชื่อมั่นต่อกระบวนการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตยุติธรรมและโปร่งใส